ที่ใช้โสมแดง
อืม
อยู่ที่จังหวัดราชบุรี
อืม
ใกล้ๆกับ วัดวังมะนาว
อืม
ลักษณะมันเป็นยังไงนะคุณอนุชาลองบอกนิดนึงว่ามันใช้แล้วมันดียังไง
คือเนี่ย คือใบแข็งแรง
ครับ
ใบธง
อ๋ออันนี้คือใช้โสมแดงแล้วใบแข็งแรง
อ่า ใบตั้ง
ครับ
นะครับ อืม
ใบตั้ง
ปัญหาโรค ที่เกิดจากเชื้อราอะไรก็น้อย แล้วก็ โรคแมลงไม่มีให้เห็นชัดเจนนะ สำหรับ การปลูกข้าวนาปัง ในพื้นที่ที่ว่ากรมชลประทานให้น้ำมาช้า ทำนาล่าช้ากว่าปกติ และในภาวะที่ปีนี้ ความร้อนสูงอะไรอย่างเงี้ยก็ทำให้พืชเนี่ยข้าวเนี่ย มีความ ต้องปรับตัวนะนั้นการใช้โสมแดงเนี่ย แล้วทำให้ข้าวสามารถปรับตัวได้ขนาดนี้ก็ถือว่าเป็นนาข้าวที่ ได้รับผลสำเร็จ
อืม
อืม
นอกจากนั้นนี่ดูแล้วจากสภาพของข้าวที่เห็นเห็นอยู่นี่
อืม
คิดว่าได้ผลผลิตโอเคไหมครับ
ผลผลิตโอเคครับ
โอเคใช่ไหม นะเพราะว่า จากดูจากสภาพจะรวงเริงแล้ว
อืม
ดูแล้วอันนี้อายุของข้าวกี่วันแล้วครับประมาณ
อันนี้เหรอต้อง โอ้ย เก้าสิบเก้าสิบวันแล้วมั้งเนี่ย
ประมาณนั้นใช่ไหม
ครับเออ
โอเคครับ
แปดสิบถึงเก้าสิบวันแล้ว
ขอดูรวงใกล้ๆ